สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมวี SoundProof Brothers นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะครับตัวหางหนูนะครับหรือ dongle นะครับที่ราคาไม่แรงด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์จากอังกฤษด้วยนะครับต้องตัวนี้เลยฮะ iFi Audio นะครับรุ่น Go Link นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะราคาเพียงแค่ 2,790 บาทอ่ะนี่เลยนี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัว body ของเขาทำจากอลลอยแมกนีเซียมนะครับตัวสายเขาเป็นสายถักนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสายเงินมาเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นขั้วแบบ Type C นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรู 3.5 นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ DAC ของค่าย ESS นะครับ Sabre นั่นเองนะครับ รองรับนะครับ 32 บิตเลยนะครับ แล้วก็รองรับตัวหูฟังที่ขับยากๆได้ถึง 300 โอห์มเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงดีมากๆเลย เดี๋ยวผมจะมารีวิวเสียงให้ฟัง แต่ก่อนอื่นนะครับ ในกล่องเขามีแถมตัวหัวแปลงนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone นั่นเองนะครับ จะมีหัวแปลงเป็น Lightning ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีหัวแปลงสำหรับต่อคอมได้เลยนะครับ นี่ครับผมเป็น USB เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะฮะ ก็ Plug and Play นะครับ ต่อคอมต่ออะไรได้หมดเลย ต่อมือถือได้หมดนะ Android ตัวนี้ Type C นะครับ ต่อกับ Android หรือ iPad Pro นั่นเองนะครับอ่ะถัดไปนะครับ เรื่องของแนวเสียงนะครับ แนวเสียงตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับ เหมาะสำหรับอันนี้ผมพูดในเชิงการใช้งานเหมาะสำหรับเฉยๆนะครับสำหรับหูฟังที่มีเสียงค่อนข้างหม่นนะครับ แล้วก็ dark dark นะครับ มีความอิ่มจัดๆเลยนะครับ หรือมีความแบบว่าเบสมันค่อนข้างแน่นแน่นเกินไปนะครับบวมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ iFi Audio Go Link นะครับช่วยท่านได้นะครับ หูฟังที่ทึบๆ dark dark เบสบวมเกินไปนะครับ เสียงอิ่มจัดๆเกินไปแน่นเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยทำให้หูฟังของคุณนะครับ ฟังง่ายขึ้นเลยนะครับ ฟังง่ายขึ้นยังไงอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าหูฟัง dark ใช่ไหมครับ sound stage นะครับเปิดเลยนะครับจากเสียงฮุบๆนะครับเหมือนฟังอยู่ในตุ่มนะครับกางออกเลยนะฮะก็คือเสียงเปิดเลยนะครับ soundstage กางออกก่อนเป็นอย่างแรกเลยครับ อย่างที่2นะครับมิตินะครับชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเสียงจะหายแบนเลยนะครับเสียงจะหายแบนทันทีเลยนะครับ คุณฟังปุ๊บปิดตาปุ๊บมีเวทีเสียงแล้วนะครับ ไม่ใช่เวทีเสียงปลอมๆไม่ได้ฮะมีเวทีเสียงที่มีมิติที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเลยนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงร้องครับชัดเจนยิ่งขึ้นเลยนะครับ วางตำแหน่งออกมาอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น เสียงร้องชัดเจนขึ้น เสียงกลาง เสียงเมโลดี้ต่างๆครับไม่ว่าเสียงกีตาร์ครับ เสียงไวโอลิน เสียงเปียโนที่คุณได้ฟังนะครับ จะชัดเจนยิ่งขึ้นรายละเอียดจะดีขึ้นเลย จะโชว์ออกมาเลยนะครับ อย่างที่3นะครับ ประกายของเสียงแหลมนะครับ จะมีประกายที่พลิ้วขึ้นนะครับ แล้วก็อะไรครับ เสียงจะมีเปิดขึ้นเลยนะครับ จะมีความสดใสขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหูฟังที่แบบมันสดคมอยู่แล้วนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับให้มาต่อกับตัวนี้ เพราะว่ามันทำให้มันพุ่งมากเกินไป แล้วก็ bright แบบมากๆเลยนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ตัวนี้มีข้อดีนะครับ ก็คือหูฟังตัวไหนที่คุณฟังยากๆ อยากจะได้sound stage ที่ดี อยากได้เสียงกลางเสียงแหลมที่ดีนะครับ เบสกระชับสวยๆนะครับ เบสที่คุณมีดีอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้มันคมชัดขึ้นนะครับ Impact ดีขึ้นนะครับ ฟังสนุกฟังมันเลยทีเดียวเลยนะครับ เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการที่จะพกพาแบบเยอะแยะมากมายครับ ต้องการที่จะเพิ่มคุณภาพของเสียงนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ต่อกับมือถือได้ทุกแบบนะครับ แท็บเล็ตได้หมดเลยนะครับ PC Notebook นะครับ MacBook นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ คุณไปต่อกับ device อะไรก็ใช้ได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยนะฮะ ในราคาเพียง 2,790 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยสอบถามได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมมีเวลานะครับ ผมก็จะรีบมาตอบเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ www นะครับ soundproofbrosaudio.com นะครับ Lazada Shopee NocNOC TikTok Shop นะครับ Line แอดนะครับ @soundproofbros นั่นเองนะครับแฟนเพจนะครับ inbox มาได้เลยนะครับผม แล้วก็ IG Twitter ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมวีสวุบเดอร์นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ